สบายดีพี่น้องเฮาเขาอยู่ใส่เพือนอยู่เพือนนั่งสนิปป่าออเพิ่อนเอสนิป่าอยู่เพือนเอสนิป่าพี่น้องเฮามาแหว่กินน้ำเนาะเฮาเหมือนห้งหัวหน้าเฮาก็เบิดเลยน้ำเตาเนาเบิดเลยได้เมื่อยแล้วแหละ เอาแอกินน้ามะแว่หรือน้าเอเซนีเนาะบดขาหาตาป่าหาตามยังหน่าขอถอษขอผ่ายไลน์เด้อพี่น้องไก่บอยแล้วตอนนี้นอนก่อนเด้อพี่น้องขอนอนเด้อไม่ออยยเื่แห้งขอนอนก่อนก็บอเทินคนปักหล่อต้องมาเจอแบบนี้บอยได้ขันไอ้ปวะหล่อนี่ยันโดนดราม่าเลยไง หนาคือห่วกลย่างเงียไว่ก็รล่อรอแต่เฮ้าเนาะอล่อแต่เฮ้ามันบาเกี่ยวอย่าง้กับหนาคนอื่นได้เออมึงบอกถึงใจกูอ่ะรล่อเฮ้าก็หล่อน้ำใจพี่เฮ้ารอกกันถ้าล่อได้ใจของเฮ้าบอได้รล่อทีวันคําดูถูกหนาตาาจะเป็นจังได้ขาใจเขาหลอกกับพ่อโอ้โพระเอกเลยมึงหย่าบอดาวนี่าะ กี่ไมล์วะสวัสดีพี่น้องโอ้ยพัก่อนก่อนพัก่อนขาอย่างมาหลายกิโลล่ะเมื่อยู่เมื่อยู่หาดาวบ่อบ่อบ่อยังบ่อพักที่สิบวอลล์วอลล์โอ้ยเมื่อยตวน่ะเมื่อยหันตกับบิด ทายเหนื่อยแล้วต้ก็มีคนกำลังใจแบบกำลังใจนวดเนาะนวดคนนวดเขาเนยายังวัดตะเก่ามีคนนวดหายอยู่ได้วยจะนวดหายมาบยวว่าเจ้าเราต้องนวดต้องมีกำลังใจกำลังใจมันเล่นเกมเห็นบูนวดแขนเนี่ยบ้านใดบ้านไม้พัดเจ้าพัดตะนาวมีนะถตะนามีอ่ะตะนากัดเดือดสีพักเอาแล้วหักอันนนั้แล้วหักว่าอวกันไหวแล้วว่าวกันไหวแล้วอื ขันว่าท oh, ี um ่ huh. <can> ัน sh ส like yeah. <Okay. S 3> ิว่าเมีอรแล้วมันกันชีนบ่หนะน้กานอาแฟนดรือสนะแต่ของสื่อดาวคือสมานครัวกับเท่าดาวเท่าเข็มบ่ก็ยังเตียงน่อยเขาเฮี้ยนกับเขาต้ำกันยังน่อยยังน้อยอย่าองน้นป้าเบย์อยากกันนะแต่คบวันก่อ Ờ... Ôi, yon Adi đi trăm một đại ba năm Adi ăn đi năm trăm một mươi ba năm mì này đi năm trăm một mươi ba năm đi năm trăm một mươi ba năm mì ăn đi năm trăm một mươi ba năm mì đi năm trăm một này. ba năm mì đi năm trăm một đi năm trăm một โอ้ยตอนนี่มันมีความสุขเนาะไปสีชมพูก็เต็มอยู่มันยังคือเก่าอยู่สีชมพูก็เต็มเหมือนโลกอยู่เดียวเนี่กดาวงเน็มแป้งได้เป็นสีชมพูบดท่านผู้ชมชมพูไปหมดแล้วไเนมพูเออาป็นจีเขียวไอเชิญมันชมพูแล้วเอาเอาเป็นสีเขียวไอเจิญกับธรรมชาติธรรมชาติโชว์ไปรอทด้งในแหละลงอยู่หน้ามุ้ง เห็นยังนี่กระเป็ดเกเป็ดเกเป็ดคือเกี่ยวไว้ช่ฮะระเป็ดกับไก่นี่แหละจ้กจังหวะจะเก่าเข้าเกลือยนี่ยมันจะขึ้นย่างมาเล้งไปว่าจังเว้นกับมาเกลือบาดจักตุ้จีบาะไรเน่ยวัรกเกลือตั้งแต่เมื่อวานหรือว่าจับไม่ค่อยบ่บ่ไม่บ่สบายพี่น้องจะไปใส่มาเขียนหัวหยหนุ่มหอยหนุ่มกบฟู่ใช่เขียนบทพันอืม บบาด้วยการโยธียงนาน้อจะเที่ยงยังไหนวะเฮ้ยมา s ก็มอยู่นาตโอยอคภษาเน้น้มาเก็บบักท่านี่น้องมาเก็บบักท่านน้ำกันเด้อบักท่านวานเหวานอ่ะลเ็ีตอยลม อย่าต่อยใส่หัว่อยได้ห่อนแล้วห่อนแล้วพี่น้องเอ้ยห่อนขักแล้วมือหนีแล้วเลยอืมเอ๊ะตีห <laughs> ัวใคร Thì bạn dạo này xinh hẳn đi nhá. Ừ, yeah. yeah, nhẹp. Nhẹp Mặc thân Khem hươn rồi nhỏ ấy Cô đây giảm mặc thân cũng mất luôn Hươn chết thân đi Ây nó nữa พุทธายเนาะ,ะถ่ายมากับ่ันนะพี่น้องพอ <c oughs> ิสมนะพี่น้องกับ่ันพอดีกินเลยพนะอดีแสบเนาะพอดีแสบเลย <c oughs> เป็นตังได้ <c oughs> ห่งนอนแหง่อยง่อนอนหง,นอ,นหงอย ปลาเหลนซะปลาแ่นลนก็ไวเลยด้วเนอะาแ่กินหนามเชืญเนีพี่นเฮ้ยไปหอกกูทาบว่ะแบบไัไหลายอย่างเมื่อน้องหยอกก็หอกตีบุ้ยหยอกก็หอกตียังบุ้ยอีกเลยฟองเด้อขับฟองเด้อเน็ตกระชเบเลยเอ้ยกระ่บเลยเบิร์ดแลเแอรจบ พวกผัเลื้อยใหม่ให้ถ่ายเลยอ้ยหนุ่ยอะไรอยู่อืออะไรอยู่พี่น้องอะไรแม่แล่กิมันหลุดตัวนะเดีายวไปเดียวันว่ะ ก็มาอยู่แล้วภูมมาด้วเ,เกวอนแางมาด้วยกนโอ้ยับบน,อาานอนู้อย <c ười> ากกินหักบ่อันขักบพีนอออมาเหื่อยมากินแบบนี้แซ่บขักันงังยิมขากัั้นปันังั้ัน,น,น <c ười> มันต่อเขาเปียก

กนยิ้มอยู่ตอนนี้อ่านึงได้ก็ขอบใจหลายๆทีมงานหางวอทุกคนแล้วก็ขอบใจคนทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจพวกเฮาเนาะเฮายังมีความหวังอือเฮาเาก็ยังมีความหวังอยู่ก็คือทุกคนนี่แหละที่คอยให้เฮานี่คอยให้กำลังใจเฮาเนี่แหละที่เฮ้าสู้อีกต่อไปก็คือกำลังใจจากทุก่านนั่นแหละออื ได้กะเขาให้ถูกฐานอยู่ดีมีแห้งเด้อลำรวยเงินทองมังมีซีซุกส,สุขภาพแข็งแรงสิ่งแรกมาเสือกเขาให้นำเขาสู่ชีวิตฐานหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยส่วนเพิ่งเข้ากันสิไปตามหางหวัวต่อจนกว่าสีเหน็นพี่น้อยตามเลยจะได้จ้ะมาดิเัว่0ิโตเนาะ1ิโตสิบตเลี้ยงเพสิได้เาดนาะ สิบโตกับสิบปีพี่น้องอือมแหละพี่น้องเจ้ขอบใจอะไรด้วเจ้ขอบใจอะไรเอ้ยขอบใจอะไรสิ่ต้เขาเปียกินแซ่บขใจอะไรขอบใจอะไรีมาหานมวยก็โทมาก่อนเลยก็เทนอ๋อีมาาแถวใกล้เนี่ยเมันก็บปเหเนแหละมาแต่ทังเก่าแลวกบเ็นแต่กัเขาเปียกมือด้ห เอาปุ่นก oh. so sure ็มีทา so hey, ิตามบ่บ่ยังไงทำนี่ก็อิ่มแล้วขอบใจอะไรย้อนเยอะมือหน่าขอจะเป็นหาต่บักสองขอจะมาโทรหาเจ้าก่อนิกเปียกก่อนเห็ุเกิดเตี๋ยวบ่เนี่ยมอมันถามจาเคยเหตุเตี่ยวบ่ ไปเห็ดเพอเออเจ้าคือได้อันนั้นสูตรเจ้าคือนะได้สูตรอือสูตรบนถาเลิเว้ยเจ็ดคายได้ใช่ด้อือโอ้ยค่บ่มห้แล้วค่น่งแสบปานี้ เมื่อสีบเลยน่นะนิดเดียวนี่คือยังวะเมื่อยนั่มเดีเราจะมีอาการสงสัยหน่อยหนึ่งเนาะมันคืออยังกินไก่ปลาเต้าติดติดแต่นั้นมันกับว่าเครื่องมินยังย่นอย่ี้ก็ยอกาดยากาดแต่นั้นมันกับเป็นทั้ง UFO อีก ไปองค์ารนาซาอลไรครับไปส่งมันไปนาซาอยู่แต่เก่ามันไปนาซาผมแม่นบอกมันตื่นช่วยมันเลยไปนาซาเออไปนาซาสุดไปแล้วนะสีมือสุดยอดอย่างนี้เศรษฐครับพี่น้องพี่น้องโอเคพี่น้องสันทิมนี่จะลงมีสแชนนี่เดี๋ยวพี่น้องด้วย ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้อยครับบุนขอบคุณหลายๆขอมมกขอบใจท่านผู้ชมเด้อช่วงสวยบวอนอยู่ดีมีแห้งรำ้วยเงินทองบายบายบ๊ายบาย